ไงแต่ค่าอีไหน
อันนั้นให้ใหญ่เลยสิใหญ่แต่ค้าอีสัง
อันนี้พะหน่อย
บ่ได้น้อยเด้อค่ะ อืม สิไปน้อยจักเถื่อ เรือกำปุ๊สำนีก็พอดีงามเด้อเนาะทุกคนเอ้ยอันนั้นบ่แม่นสิว่าไปเฮ็ดไปเสริมมาของพ่อแม่ให้มาแต่เกิด สำนีก็พอดีงามแน่นี่
โอ้โห
เดียนะ
ลำคาสำลำตาลอโรด เป็นอุลุนตุน
แม่ก็ใหญ่แล้วมันก็จำ ตบ
โอ้โห
สิเลยนะเต็มมือเต็มกำดี เอากราบสบายดีเบ้อสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้ข่อยก็อยู่เฮือนบ่าวสุกทุกคนเลย มาหาเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นอีกมื้อนี้เนาะเพิ่นก็ส่วนนี้ก็เป็นสวนแรงๆเพิ่นก็จะ เฮ็ดเวียกทุกคนเอ้ยเพิ่นจะขุดนานผักบ่ขุดอีสังนี่ทุกคน เพิ่นก็ได้เฮ็ดหัวนี้แล้วล่ะ เพิ่นก็จะมาขุดได้ทุกคนเอ้ยบัดนี้ มาขุดเพิ่นสิปลูกหยังเด้สมาว่าขุดเฮ็ดจังซี่ สบายดีมาสุก
โอ้สบายดีนางเอ้ย
สิปลูกอีหยังสมาว่าขุดจังซี่ทุกคนเอ้ย เบิ่งค่ะขุดเป็นหลอกเป็นหลอกเลยสิ
ปลูกบักทั่วนะเอ้ย
สิปลูกมักถั่วบ่นี่
ปลูกทั่วกับบักแตงนะเอ้ย
โอ้ เพิ่นสิปลูกมักถั่วก็มักแตงผู้เพิ่นขุดเป็นคุ้มเป็นคุ้มจังซี่ทุกคนเอ้ยนี่ เออสิปลูกมักถั่วเนาะอยู่นี่เนาะ
โดย
เฉพาะเพิ่นเห็นหัวนี่พอดีเพราะว่าอยากซองผิดผู้ทุกคนเอ้ยหัวนี่เพื่อเพิ่นสิเฮ็ดแล้ว <laughs> และเพื่อเพิ่นสิขุดแล้วอีสิได้ปลูกนี่พอดีเป็นเดือนทุกคนเอ้ยเพื่อสิได้กินเนาะ
ว่าได้กินนะเอ้ย
เป็นเดือนจะสิได้กินอยากบอกว่ามันสิใหญ่อีกเฮ้อผู้เสือแพร่ก็บ่ใส่
ปลูกบักทั่วทุกคนเอ้ย
เออ
ที่ว่าจะปลูกผัก เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วมันห่มแล้วปลูกบักทั่วกับบักแตง
เนี่ยแล้วมันบ่เป็นหยังบ่มันโหมบักสัวเจ้า
บ่เป็นได้นะเอ้ย
เป็นได้อีกเนาะ
ห่มจนบ่เป็นได้
เออ อ่ะทุกคนในมื้อนี้ ข่อยก็บ่มีเวียกมีงานสิมาขุดมาคุมมาคุมขุดคุ้มปูบักถั่วบักแตงซอยบ่าวสุกทุกคน บ่าวสุกเพิ่นบ่ให้ขุดทุกคนเอ้ย เพิ่นว่าย้านเฮ็ดของ เพิ่นบ่งามขุดเองเพิ่นก็เลยมานั่งให้กำลังใจเพิ่น เสื้อแพรก็บ่ใส่เนาะ
โอ้อีนายนี่
อืม
<laughs> อันนี้แหละ
เดี๋ยวนี้บ่าวสุกจะเป็นอะไรมาหาจับหาบ่ายแข้งขาข่อยโอ้
โอ้ยอีนายนี่ มึงละนางลงเบิ่งหน้าทองละสามสันทุกคนเอ้ย
ไปหาถ่วง
<laughs> โอ้
ไปหาถ่วงแล้วๆเล่นๆในใช้สิได้มีโอ้ยเอาไปเลยนี่
โอ้ยอีนายนี่มันอวบมันอันอะไร
นั่นน่ะแต่ว่ามันจะขากจากมองในก็มีแต่สีแต่นาง
มีแต่ไขมันท้องเรา เป็นสามสันโอ้
ย้ำมาพี่ ย้ำมาไกลๆกัน ไผสิเอาแบบจ่อยๆแห้งๆจับบ่ได้ก็มีแต่กระดูกกระเดี่ยวเนาะทุกคนเอ้ยเอาแบบบดวคือข่อยนี่แข้งขาใหญ่จับบ่ได้ก็มีแต่สีแต่หนัง
รีบอ่ะนะ
<laughs> อันนี้บ่ล่ะจับเบิ่งมันเป็นจังไดน่ะ ฮะ
โอ้ ของอีนาย โอ้อีนายแต่เป็นค่าใหญ่อีหลีรอ ให้ลุดตุดอยู่ขาเรา
อ้าว
ใหญ่แต่ค่าอีนาย
อันนั้นให้ใหญ่เลยสิใหญ่แต่ขาอีสัง
อันนี้พะน้อย
บ่ได้น้อยเด้อ อืม สิไปน้อยจักเทื่อ เรือกำปุสำนี้ก็พอดีงามเด้อเนาะทุกคนเอ้ยอันนั้นบ่แม่นสิว่าไปเฮ็ดไปเสริมมาของพ่อแม่ให้มาแต่เกิด สำนี้ก็พอดีงามแน่นี่
โอ้โห
หรือว่าจะมาแบบ จะมาแบบใหญ่ๆแบบของปลอมๆผมว่าจะมาบ่ของปลอม
โอ้ปอมกับปอมคักกับคักนะเฮา
ปลอมคักกับบ่คักแนวใด
เอาเลย ปอมดีมันก็ดีปอมคักมันก็คัก
บ่ของปลอมนี่บ่ค่ะเดี๋ยวเอาแบบของแท้ของธรรมชาติเฮานี่ งามกว่ากัน จับมันก็นุ่มกว่ากัน
โอ้โห
จับบี
อย่าพาจับมาบีบอยู่นี่นะนะเออนี่นะแต่นี่นะ
อะลี่หันแหล้วน้องทุกคนเอ้ย มาหาเล่นน้ำบาสุกมื้อนี้ แล้วมาหาว่าหวานแข้งขาข่อยใหญ่ แต่ว่ามีอันเดียวบ่ใหญ่เพิ่นมาว่าแล้วบ่ว่านุ่มข่อยบ่ใหญ่โอ้ย มันก็สมส่วนนั่นแหละทุกคนเนาะเออบ่แม่นสิว่าแข้งขาใหญ่แล้วนุ่มจนแนมหาก็บ่เห็นก็บ่ได้ปานนั้นข่อยก็มีอยู่นี่
โอ้ยจะไปพูดตรงนั้นนะเอ้ยก็จะเปิดก็เปิดเลยนะ
แล้วว่าสิไปเปิดปานนั้นเนาะ
อันนี้ฮัน มือนั้นฮัน กินเขาก็ยังเว้าอีน่าอันนี้เลือกอันนี้
มื้อใดข่อยบ่เห็นจื้อ
ทุกทุกวิลมเวลาคือแต่แนวเดียววอแต่แนวเดียว กินข้าวก็ยังเว้าโอ้ย
เจ้าได้สิบ่คิดบ่
โอ้
ถ้าว่าเฮ็ดเก่งเฮ็ดดุสิบ่คิดบ่
เป็นบาเป็นบัตรคิดน้ำเจ้าโอ้เสียปวดสมองนะเออ
เจ้าก็คิดคือกันหั้นแหละ
อันนั่งที่นั่งลงยินดีกับนางมานั่งข้างกวยห่างอยู่นั่นนี่โอ้
สิเป็นหยัง ก็คนมาเซ็กซี่หั้น
<laughs>
จั่งใดก็บ่ผิด เออ ข้อยสิชวนเจ้าไปเล่นสิไปบ่นำข้อยมื้อแลง
บอนะขี้คานนั่นน่ะ
ข้อยสิเป็นคนเลี้ยงเองเบียร์
มี
เป็นคนจ่ายเองค่าห้องก็สิจ่ายเองดอก
นี่นะหัวนั่นนี่นะ
ข้อยมัก คนเฮ็ดดูเฮ็ดเก่ง อยากลองเบิ่งจักบาทนะบ่ต้องเสียหยังโลดไปนำข้อยซื่อๆ ที่เหลือข้อยจัดการเอง
โอ้ มาแต่งตัวเซ็กซี่นั่นนี่นะนางเดินนี้นะนางเด้อ
เจ้าบ่ว่า สามชั้นข้อยออกในนี้บ่
อีนายนี่แต่เป็นอ้วนแต่เป็นดีโอ้ย
อ้วนกะอ้วนกะลีลาเด็ดเด้อ บ่แม่นสิว่าอ้วนแล้วสินักตนนักโตนี่
โอ้ อำบ่ได้พวกจะจอยโทษว่า
บ่
พวกบ่ขี้แตกมันนะเอ้ย ซ้ำ
สำเจ้านี่โอ้ยจิ๊บๆส่ำนี้ ข่อยอุ้มขึ้นห้องเลยโลด
โอ้พวกขี้หมูนั่นนี่ อืม
น่าจะบอกว่าข่อยโตใหญ่เนาะ อันน้อยๆจ่อยๆส่ำเจ้านี่โอ้ยสิใหญ่ปานใดดีอะนะ
โอ้ ลำคาสำลำตาลอโลด <laughs> เป็นอุลุนตุน
ใหญ่ก็ใหญ่เนาะมันก็จำ ตบ จังซี้เลยนะเต็มมือเต็มกำดี
โอ้โห ไอ้นายอาจารย์สิเฮ็ดโอ้ยมาถ่ายคลิป
ฮะ
ใส่ออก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 กล้องให้คนเบิ่งทั่วโลกก็ยังเฮ็ดนั่นนี่ โอ้
มันดีแต่ว่าไอ้สิตบใครก็ตบเห็นแต่กระดูกนะทุกคนเลยนี่ฮะตบจังซี้ใส่นางไอ้ตบกดแปะแปะแปะจังซี้นะ เป็นจังได๋คักบ่ <laughs> อยากลองเบิ่งบ่
อินน่ะ
เออ
โอ้
มาตบยังขาข่อย เออ ขาข่อยขาวไว้จะว่าสวน บ่จะตบขาข่อยจนแดง
ข้าวยังนะเอ้ย
<laughs> เบิ่งจับแห้งจับดีแท้ๆ
หมูจับเว้นใส่จับ
ก็บอกหลายเทื่อแล้วว่าอย่ามาจับจังซี้หั้น
บัดนี้หันใด อ่ะเราบอกไปจับงอจับงอจับโดยบัดนี้ วุ่นวาย <laughs> โอ้ยวุ่นวายยังกระเด็กกระดอ เป็นโผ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 อะไรรอ
อย่าคิดไก่อบเผือกอีกบ่สุเอ้ย
มันมีไก่นำไก่มืดเลยนะเอ้ย
เมื่อได้ใส่ไก่เรามื้อน่ะปักหลายๆมัน บ่เบิดจักเทื่อ
โอ้ย มีกินลิ้นกินทั่วนี่กินยังมีมีงานใครอยู่ดอก มันจะได้กินแต่ไก่เฮาจะได้กินแต่ไก่เฮา
ก็ฆ่าให้แต่เมียเก่าเพิ่นหั้นแหละกิน ผัดข้อยเห็นสิขายกินแหน่จักเทื่อจักใด
ไก่กินตลอดมันกินน้ำกันว่าบ่ได้กิน
บ่แบบว่า ข้อยมาเล่นนำแล้วเออเจ้าขายข้อยกินโลดหั้นนะ
เป็นบาปเป็นบัตรมาคู่มือไก่สิบ่มืดบ่ในโลกนางเอ้ยในขอกมันหั่น มันยังได้ขามันยังได้ขาเป็นบาปเป็นบัตรโอ้ย
ก็บ่ได้ว่าแนวนั้น
จะพูดจับเอาเจ้ามาจับนะ
ป้า มาตีแฮงตีดีเลย
<laughs> จะอ้อยนะกระเมาเฮ็ดอะไรเฮาวุ่นวายมันไม่เท่าเฮา
บ่ทะนุถนอมข้อยพอดี เบิ่งพุ แดง
มาเอาแอร์นั่นนี่หั่น เอาจะฆ่าประจำมึงย่างบ่ได้
ซ้ำซ้ำเฮ็ดจั่งซี้บ่คักลองซ้ำเฮ็ดอย่างอื่นหั้นเออสิพอให้ซ้ำอยู่
โอ้ยไม่ไม่คอดพลาดอ่ะบ่น่ะ
บ่แหล้วนี่ๆๆอยากลองคอซ้ำเบิ่งจักบาท <laughs> คือเจ้าเฮ็ดกับเมียเจ้าค่ะ
เป็นบ้าโอ
คือสิคัก้เนาะ คือเจ้าว่าให้เจ้าให้เมียเจ้ากินนะ อยากลองเบิ่งจักบาทนั่น นี่นะบ่สุกได้อยู่บ่
ถ้าหอได้แล้วไปบ่เอานำอีนายนี่ โอ้คือคือเรียรอ
ตีขาก่อนจนแดง
โอ้ <laughs> ท้องอีนายนี่เป็นสันเป็นสันโอ้ยไขมันเรา
โอ้ยมาทวงคนไร้ถอนอย่าอ้ายเพิ่น กดเลย
นางไปนางมาจะลืมโอ้
ดึงลงแล้ว มาบอกคือ
โอ้แล้วจะ เอามาเหยียบคุณบักแตงหมูอันนี้นายมาปลูกก็ได้นางเอ้ยนะนี่นาย
แยก ปลูกละสบอ
โอ้ย
เออบ้าคนสิพูดคนสิตอบตอบซอย
<laughs> มันมัดนี่นะ
สิไม่ใช่นางลงบอกกันกดโอ้ยทุกคน กางเกงในสีเขียว กางเกงในมรกต
โอ้ น่ามันโอ้
เอา สิไปใส่แล้วนางบอกน้ำดีๆ
เอานี่นะกล่องนี่นะเออ
เอาเอาเอาอย่าไปเห็ดกองคอยเอาแล้วเอาบ่คอยตั้งกองไว้ดีมางุ่มกล่องคอยทิม
เอานี่นะกล่องนั่นนี่ ถ่ายดูดีลิรอว่าคือเป็น บ่รู้ถ่ายแต่คลิป
แต่เหม็นบาดสุกนี่ก็ได้ จะอีหยังอ่ะทุกคนเลย อารมณ์ก็เสียสุดท้ายบ่ได้ปลดปล่อยและสวงนี้เนาะ บ่ บ่ได้ปลดปล่อยบ่สวงนี้ ไปบ่ไปปล่อยเอาข่อย
อุ้ยอีนายดึงกระโปรงแล้วลงได้ <laughs> โอ้ยนั่นนี่
สงสัยสวงนี้เมียบ่ให้นอนนำทุกคนเลยอารมณ์บ่ค่อยดีสวงนี้ เมียเพิ่นบ่ให้นอนนำแน่นี่สวงนี้เห็นบ่ทุกคนเลยคอเพิ่นก็บ่ค่อยซ้ำได้เดี๋ยวนี้บ่คือใหม่ๆได้ เบิ่งคอซ้ำคอการจะบ่มีหม่องแหวะทุกคนเอ้ย ส่วนนี้แป้นเป่าผมบ่มีอีหยังเลยจักอย่างเฮ้ย
ดึงโปรงเราอีนายนี่ โอ้ยดึงกระโปรงแล้วลงทันใด
เบิ่งค่ะ อืม ถ้าว่าอยากได้มื้อใดก็โทรหาข่อยเด้อ ข่อยสิมาหาถ้าว่า อย่าปลดปล่อยค่ะ เด้อ มื้อนี้สิขอเมื่อก่อนมื้อนี้ ก็ย่านเจ้าแหละเบิ่งตีขาข่อยจนแดง เอ้ยทุกคนเอ้ย
มันวายมันไม่เท่าเฮา สั่ง
<laughs> ตกลงสิไปหรือบ่ไปมื้อแลงน่ะ ไปปลดปล่อยไปบ่ <laughs> อ่านทุกคนเอ้ยบ่าวสุกเพิ่นเขียดเพิ่นงอนนะเพิ่นผู้ เราบ่ค่อยดีอะไรสวงนี่ อ่ะทุกคนเอ้ยบัดนี้ก็สิได้ขออนุญาตปิดคลิปก่อนเนาะฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปในเด้อ